สบายดีพี่น้อง เริ่มทีมงานเริ่มแล้วพี่น้อง ทีมงานเริ่มวุ่นวายแล้ว <laughs> ทีมงานเริ่มวุ่นวายแล้วพี่น้อง
เขาอยากเป็นดาราช่อง
อยากเป็นดาราช่องแม่ติ่งบ้างไง
ดาราเขาอยากเป็นดาราเอาเอาสองนาทีเอานาทีเดียวกันเลยเอาแปดนาทีขอหนึ่งนาทีเงี้ยนะ
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งจ้า
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้จักหอดซื้อ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับต้องทักทายนะ
รู้จักชื่อตัว
สวัสดีค่ะ
ตามมารยาทเวลาเวลาเจอต้องสวัสดีครับ
เองด้วยสวัสดีค่ะ
เจอกล้องต้องหวัดดีนะ
สวัสดีก่อน
แล้วเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะกลับแล้วโอเค
นอน
น้ำหนึ่งจะกลับแล้ว
นับหนึ่งนับหนึ่ง
FC FC มาเยี่ยมอยู่หลังกองถ่ายวันนี้
ซีมาเยี่ยม หลังกองถ่ายวันนี้
แต่ไม่รู้ถ่ายอะไรไม่รู้นะไม่บอก วันที่ 28 สิงหาค่อยค่อยเจอกันค่อยรู้เฉลย
เออเออ เออ
วันที่ 28 สิงหา
ขายหนังขายอ้อขายอ้อ
ทุกโรงภาพยนตร์
นี่
นี่
ไอเรื่องพูดต้องให้คนนี้ถนัด
ต้องให้นี่พูด
ผมพูดไม่เก่ง
28สิงหา
ผมพูดไม่เก่งไง
ว่ามี
28 สิงหา
มีคนบอกกับแม่เด้อ
ทุกโรงภาพยนตร์
มีคนบอกกับแม่บอกว่า เอ้า คุณนายให้ให้ให้แฟนไปให้ติปมาลัยผู้หญิงไม่หึงเหรอว่างั้นอ่ะ แม่ไม่หึงเหรอว่างั้นอ่ะ ไม่หึงเหรอไม่หึงใครแล้วว่างั้นอ่ะ
จะจะหึงได้ไงกับคนสนับสนุนอยู่นี่อ่ะให้ดิไปดินั่นลูกออกแล้วนั่น
เออ
เออตะคิดอยู่นั่นแหละก็บอกรอเพลงช้าดิเพลงช้า
เราต้องดัน เออวันนั้นหลงเพลงเนอะ
ช่วงออมแอมอันนะออกออมแอมออกอันนี้ก็ดันอยู่นั่นแหละเอาไปก็ไปเออออมแอมเพลงช้าเขา
วันนั้นหลงเพลงที่เอาไปให้มาลัยอ่ะ ต้องเอาไปให้ช่วงอ่อมแอมออก ไปให้ผมมา
เออไม่จริงอยากถามอะไรถามได้นะ
สวัสดีค่ะ
เพราะผมคุยกันบางทีมันจะไม่ตรงประเด็นนะ
เสื้อสวยเนาะ ฮะอ่ะเสื้อขายเรือมาแจก
อ๋อขายขายอ้อ
ขายอ้อ
อ๋อขายอ้อ ขายขายอ้อ
ตัวเท่าไหร่คะน่ะ พ่อ
สองร้อยยี่สิบ
เราจะมีไซส์พ่อไหมล่ะ
แต่ว่า
เนี่ย
มีไซส์พ่อไหมล่ะ
ขายอ้อ
ใช่ของสาวน้อยเราไหม
ของกองเขา
เราต้อง
น่าจะของกองถ่าย
เราต้อง ของไม่ได้ไม่เอางั้นน่ะ
ของกองของกอง
เราอยาก
ของเราของเรามันจะมีรูปด้วยไงแม่
ใช่ไหม
อันที่บอกบอก
สาวหน่อย
เออใช่จะมีโลโก้ของหน่อย
ที่มันจะมีรูปมัน
อ๋อ
โลโก้สาวหน่อย
ด้านหลังถึงจะเป็นคายอ้อ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ของเรา
นี่น่าจะเป็น
อันนี้ของกอง
อ๋อ
ของกองถ่าย
อันนี้ของกองเขา
อันนี้ของกอง
ของกอง
ไอ้ไอ้นี่แล้วสรุปแล้วจะได้ลงรังไหมเนี่ย
รอพอหยุด
ใช่
เคลียร์รถอยู่ครับ
รอขยับ
รอสถานที่
ได้ที่ รอรถเขาได้ที่
รถกำลัง
โอ้กำลังพลุกพล่านเลยเด้อ
ไปแม่ติ่งไป
ทีมงานกำลังวุ่นวาย
เออกำลังวุ่นวายแม่ติ่งไปขอบคุณครับ
แต่แม่แม่ให้นี่ไปแล้วแม่ให้ แม่ให้ไอ้กินไปแล้ว
นับหนึ่งนับหนึ่งจะกลับบ้านแล้ว
ซาลาเปาแม่บอกให้รีบแจกมันต้องกินร้อน
จะกลับแล้วแวะมาเยี่ยม แวะเอาของฝากมาให้ ครับแวะเอาของฝากมาให้
ขอบคุณป๋ามันเอา
ครับ
ๆทำยังไงกล่องมาใส่รวม
ซาลาเปากับ
กับ
วุกับวุ้นเนาะพ่อเนาะ
อะไรก็วุ้นวุ้นขนมวุ้น
ห้า
กับวุ้นขนมวุ้นขนมหวาน
ขนมวุ้นขนมวุ้นครับ ขนมวุ้นกับซาลาเปา
ขอบคุณป๋ากับคุณแม่เพิ่นเอาสนับสนุนมาให้ทีมงาน
ของ เป็นของดีบ้านสร้าง
ลูกๆแดนเซอร์
โอ้ยแม่เอามาเยอะนะแจกสิ
เป็นของดีบ้านสร้าง ขึ้นชื่อเขาขึ้นชื่อของดีบ้านสร้าง
สิแจกกินแจกพายุ
ถ้ามาบ้านสร้างเขาบอกต้องกินซาลาเปา
มาเลี้ยงทีมงาน
ครับ มาเลี้ยงทีมงานครับครับ
เนี่ยของกลัวหนูจะเอามาให้ของแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
เอาไปให้พี่
แต่น่าจะกินร้อนๆเขากินร้อนๆกันเขากลัวซาลาเปาไม่กินร้อน
วันนี้ไม่มีแสดงเนาะแม่จริงเนาะ
วันนี้ไม่มีแสดงจ้ะ
ไม่มีแสดงเนาะ วันนี้ไม่มีแสดงมีถ่ายทำ
มีแต่ถ่ายหนังคายอ้อ
ถ่ายทำอย่างเดียวเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ถ่ายทำอย่างเดียว เน้นถ่ายทำเป็นหลักครับ
วันนี้ทีมงานไม่มี
ครับ
แม่พ่อมาถ้าเป็นไม่อยากมาคุยนะคะ
การแสดงมีแต่ถ่ายหนังอย่างเดียว
ฮะพ่อกับแม่มาถ้าเป็นไม่อยากมาคุยนะคะ เดี๋ยวเธอเป็นเดือนเลยนะกว่าจะได้เจอ
เขาบอกว่า เขาจะชอบคุยหลังไมค์ ถ้าข้างหน้านี่เขาจะ
อายพี่อาย
เขาจะชอบคุยหลังไมค์
ไปใส่นอปลานี่เนาะ
วนยกแล้วก็ได้แล้วก็หาที่เก็บจอด
นั่งคุยกันปานสนิทรู้จักกันมานานเลย
เออ
ก็รู้จักนานแล้วนะ
รู้จัก
บ่แม่มันสิเป็นซี้คันบ่รู้คือกันเด้คันหลายๆคนที่มามานั่งคือจั่งรู้จักกันมาแต่โดนนี่เดะ
มาต้องแล้วถ้างั้นแม่มานั่งคุยกัน
คือสามารถคุยไปได้เลย
แม่นแม่น
ไปได้เลย เพราะว่าจาก
น้อยแต่ว่าน้อยคนดอกสิว่าแบบแบบมานั่งคุยกันคือจั่งรู้จักกันมาแต่โดนจั่งซี้
ที่เพิ่น ครับ พอเพิ่นศึกษาดูทางคลิปดูหยังนะครับก็เลยรู้ความเคลื่อนไหวตลอด
จ้ะ ก็เลยลึงก็เลยอันนี้กันทางคลิปว่าติปะ
ก็เลยลึงไปเลยครับ เจอผู้นั้นเดินมาอ๋อนี่ไงผู้นั้นอ๋อนี่ชื่อนี่จั่งซี้นะครับ
เนี่ยมาแล้วฝั่งเนี้ย
แต่ว่าคันเว้ากับพ่อยุทธพ่อยุทธก็เว้าเว้าได้คักคือกัน
ครับ
เลามักเว้า <laughs> พ่อยุทธมักเว้า
ครับ
เอาละเด้อถอยดูกันเด้อท้ายรถหลังรถเด้อ
เว้าได้อยู่หมดมื้อก็เว้าเป็นแล้วพ่อยุทธเว้าได้หมด
โอ้เพิ่นก็เป็นโฆษกประจำวงเนาะไผสิเว้าเกินพยศบ่มีแล้ว ขนาดไปประถมก็ยังต้องยกไหว้เป็นอาจารย์นะโฆษกประถมมื้อนั้นแหม มื้อเพิ่นไปเจอกันอยู่ฮะ
ก็ กินกุ้งแล้วทีนี้จะกินปลาหมึกแล้วบัด
ปลาหมึกปลาหมึก
แต่ว่าแต่ว่าคันนั่นแม่เอาไปให้โลดเด้อเดี๋ยวนั่นดอก
มื้อใด
คันเพิ่นไปหามื้อใดเพิ่นไปหาลูกสาว
โอ้
จ้ะ
ครับครับเพราะว่าคิวพระประแดงถ้าสิบ่ทัน
ป๋าเอาไปให้นำโลด จ้ะ
เพราะว่าดูจากเวลาเพิ่นเลิกเออใช่ๆเพิ่นบ่ได้เล่นแจ้ง
จ้ะ
เพิ่นบ่ได้เล่นแจ้งเพิ่นบ่ได้เล่นแจ้ง ของไผแล้วอ๋อของใครจอด
เราน่าจะบ่ฮอดดอก
อ๋อเราจอดแค่นั้นล่ะเราจอดแค่นั้นล่ะ
ยายไล ยายไลเราบ่ฮอดหันดอก
เออเราหยุดแค่นั้น
สนุกสนานก็สนุกดิ
อันจั่งใดน้อพอหยุดข่อย
คนเยอะดี ไปเลยไปกินเลยครับ ไปเลยเลย
พอหยุดข่อยอย่าวินเด้อ
โดดขึ้นโดดลงอยู่นี่เรา
เห็นอย่างนั้นนะน่ะไวนะน่ะอายุจะ
แล่นนำก้นเลาบ่ทันพู้นล่ะแม่เอ้ย <laughs> พ่อใหญ่หยุด
ขอขอจับมือพุ่นปะจับมือพุ่น
น่าเราไปมาแล้ว
ผู้กำกับใหม่
ไปมาแล้วเอายังมาทำท่าเฉย
ใช่
ให้ติล่ะแม่เพิ่น
ก็นึกว่าไปมาแล้ว
นี่จะกลับแล้ว
เว้าดีดี
ศักดิ์สิทธิ์เด้ขายอ๋อคือขนลุกเนี่ยพอยุทธจะมาจอดนี่มีร่มตรงนู้นเลย
ทีมงานหลังเวทีเรากำลังวุ่นวายกันพี่น้อง อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องของไทยเพิ่นกำลัง จะเตรียมความพร้อมแล้วพี่น้องทีมงานของไทยเพิ่นสิเตรียมความพร้อมแล้วสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง。